คาบ้าน แต่ป้อมตีแรงมาก อือขอแล้วกัน หาย อุ้ยอุ้ยเจ็บนะมูลาดเกือบตายไปดิ โอเค มา เล่นกันต่อเป็น ตัวของ Preyta ป่า แต่ไม่รู้จะได้ป่าหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามากลางแล้วกันแต่ออกเป็นป่าไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยสลับกันฟาร์มนะ เออ นี่เอาตีเร็วแม่งเลย ก็เล่นตีเร็วซะเลย ก็บางทีอาจจะแบบว่า เอ้ย ทำไมเลือกตัวแปลกๆ จริงๆ ตานี้มาเป็น เอ่อ อะไรอะดะโหมดธรรมดา เอ้ย มาลองซ้อมตัวดูก่อน โอ้ แต่เปลืองมานามาก เลนบนเจอโอเมน ถ้าโดนจับคือรู้เรื่องนะ อืม เจ็บนะ เจ็บนะ แต่ว่าอันนี้ใช้เป็นรูนตีเร็ว สามสิบสอง นะ skill มาอาจจะเบาๆหน่อย แต่ตีเร็ว ถ้าเป็นรูนเจาะเวท แปดแปด อะ เอามามันก็ได้อยู่นะฮะ skill แรงตั้งแต่ต้นเกม แต่ว่าจะตีช้าหน่อย ไม่หน่อยอะ ช้ามากเลย <laughs> เท่าที่ลองเล่นมานะ มันค่อนข้างจะช้าเลย ถ้าเอาไปฟาร์มอะไรแบบเนี้ย แต่ส่วนมาก Preyta เขาไม่ ไม่ค่อยเอามาฟาร์มนะ จะเป็นเลนกลางซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวให้ทูเลนเราฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวค่อย สลับกันฟาร์มนะ ที่ไม่เล่นใน rank ไม่ใช่อะไรอะ เดี๋ยวจะโดนคนอื่นเขาด่าเอา นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย โซโล่ได้ด้วยว่ะทุกคน ตี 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 ตูเลนเราเป็นไงตอนนี้ เอาสี่ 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 ตีดิ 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 โอ้ย โอ้ย แมวมูลาด เฮือ แตกเลย ได้สักตัวไหม โอเค รู้สึกว่าไม่คุ้มเหมือนเดิมอะทุกคน ชัดดาว เราก็เล่นเป็นสายปกตินี่แหละนะ เป็นป่าปกติเลย เป็นเมจที่ skill ค่อนข้างจะแรงนะ ตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่ข้อเสียคือมันเดาทางได้ง่าย แค่นั้นเลย แต่แรง แตก อันนี้จะบอกว่าตำแหน่งอะไรเดีย ป่ากลางแล้วกัน <laughs> Mid jungle นะ คือเป็น mage ที่ดันป้อมได้ค่อนข้างจะดีเลยนะ คนตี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 อ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แตก จริงๆเราเอาเลยก็ได้นะเนี่ย อ๋อโซโล่ไปแล้ว สวย ให้เวลาตูเลนเขาหน่อยนะ เพราะว่าเขาวิ่งแต่ในป่านะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ creep lane เท่าไหร่ แต่สำหรับตัวผมนี่มันไปไปหมดเลย แค่ไม่ได้เข้าป่าเฉยๆ ulti สี่วินะ เป็นตัวที่ cooldown ulti ไวมากนะ เป็น mage ที่ cooldown ไว ไวจัดเลยอะแค่เวลแรกก็ไม่ถึง สามสิบ วิมั้ง บุ้ม อ้าว สวย ขังก็ขังไปเถอะนะ ไม่ได้กินหรอก อย่างแรง late game นี่ผมว่าพุ่งทีนี่มี สี่พัน ห้าพัน ได้มั้ง อันนี้ก็กดมาสองคนนะกับตัวของลิกเตอร์ ชึบไม่ได้กินหรอก ขอละกันในตัวเมื่อกี้ลิกเตอร์เก็บงานให้ทีโอ้กดแข็งว่ะ สวย เดี๋ยวเรากลับก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะโดนมูหลาดสับหรือเปล่า น่าจะไม่โดนหรอก นี่แต่เขากด ulti มา รูเนี่ยบางคนไม่ใช่บางคนในส่วนมาก top เซิร์ฟนะที่เข้าไปส่องดูจะใช้เป็นสกาเลตเหรอ เอ้ยไม่ใช่สกาเลต <laughs> สเกเตอร์สกาเตอร์อะไรสักอย่างนะ มันจะเป็นแบบตีเร็ว แล้วก็มี damage เวทด้วยอ่าส่วนมากจะใช้แบบนั้นกัน แต่ว่าอันนี้ไม่มีก็เลยใช้เป็นตีเร็วสามสองก็ซะเลย ดูเหมือนตรงนี้เราน่าจะไม่ต้องมาทำอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปบนแล้วกันนะฮะ นี่เดี๋ยวเราออกเป็น Boomstick เลยสายแบบ burst burst นะฮะ จะโดนซูมตายไหมเนี่ย แผะนี่ไม่ตายว่ะ ไปไหนหรอ หาย เหมือนเล่นบนจะโดนอยู่ตอนนี้ เฮ้ยยังรอดอยู่ว่ะ โหปาฏิหาริย์ เฮ้ยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า โอ้ หายเลย จังหวะ skill พุ่งนี่ เขากดตีพอดีนะ shutdown ด้วย ส่วนแล้วเราเรียกไม่ตายทุกคน อันนี้ไงตายละ <laughs> เอ้จริงๆเอากลางได้นี่เนี่ยเอาไม่ได้เว้ย โอเคแต่ไปกันทางด้านบนแทนแล้วกัน สวย อ้าว ได้มาสองตัวอย่างนี้ น่าจะได้กลางหรือเปล่า อ้าว หายไปอีกหนึ่งตัว บูมสติ๊กมาแล้ว เราขึ้นเป็นเดเดมต่อเลย คาบ้าน แต่ป้อมตีแรงมาก เกือบตายถ้าอีกนัดนึงน่าจะแตก อือขอแล้วกัน double kill ulti แป๊บๆจะมาอีกแล้วนะทุกคน ไวมาก ulti เมื่อก่อนตอนพลังแฝงเข้ามาใหม่ๆนะไอ Preyta เนี่ยมันจะเหมาะกับพลังแฝงชิลนะ สีเหลือง เออ Holy Shield เปล่า ถ้าจำชื่อไม่ผิด สวย กดติเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรมันเร็วอยู่นะ อีกสิบวินะจ๊ะ ulti หาย นี่ถ้าโดนจังๆน่าน่าจะตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แต่เหมือนจะแดบหลบได้อยู่ double kill ไปดิ ulti ยี่สิบกว่าวิเองทุกคน เมื่อก่อนตอนที่แบบยังไม่มีซาต้า ยังไม่มี mage ที่แบบมันกินเกียนนะฮะ Preyta นี่คือ มาเรื่อยๆ ยิ่งใครที่มันแบบเล่นช่ำๆนะ สุดยอดมากไอ้ตัวเนี้ย หายไปอีกแล้ว กดตีแล้วตีเร็วมากนะตัวเนี้ย หายไปอีกแล้ว แดบไม่ทันคือแตกนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยถ้าโดนจังๆเมื่อกี้ เจ็บนะ รีเลือดทันเปล่าทันเปล่าทันเปล่าตาย ถ้าได้แดบอีกทีนึงน่าจะตายแทน น่าจะลงไปนอนกองกับพื้น ตี ตีโอ ตีธรรมดาเบามาก ถ้าไม่กลติ กลับบ้านก่อนนะฮะ คือลาวิวตอนนี้เดินใส่หมดแล้ว skin ใหม่นะ เพิ่งมาเมื่อ เมื่อ เมื่อกี้นี้เลยมั้ง เห็นแจ้งเตือนอยู่ เอาไม่ warp แล้วเฮ้ย สวยนะ เป็น skin เอ่อ มองไปมองมาคล้ายๆมูลหลาดนะที่เป่าคุยอ่ะ คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่มองว่าสวยนะ ราคาก็ น่าจะ กี่ร้อยวะ จำไม่ได้ เพิ่งมาใหม่ๆเลย เขาน่าจะมารีวิวหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยเราจะออกเป็นเอ่อ อะไรเบดเดอร์แฮนเดอร์อะไรสักอย่างนะแฮนเดอร์อะไรไม่รู้ อุ้ยอุ้ยเจ็บนะมูลาดเกือบตายไปดิ บางจังหวะแล้วก็กดตี save ชีวิตไปเลยนะไม่ต้องเสียดายนะมันมันไม่ได้นานเลยขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยว อ้าวหายไม่ทันได้แดน ไม่ใช่ดิไม่ทันได้แดบเออ หายไปอีกแล้ว อู้โลอย่างหนาทุกคนไม่รู้โลอะไรนะเอื้อ ไป skill เลี้ยวหลบไม่ทันตายเลย มันเป็นตัวที่โคตรจะแรงเลยนะเนี่ย ถ้าโดนจังๆนี่ มีเจ็บนะฮะ แทบกระอักเลือดอะ เหมือนลิกเตอร์เราพยายามจบบ้านอยู่ <laughs> คือคือจะจบให้ได้ <laughs> โอเค ถามว่าเอาไปป่ามันดีไหมผมว่าดีนะถ้ามากับทีมอะ skill แรงอืมมีมีเกาะแล้วก็ cooldown ไม่นานด้วย เราไม่ทิ้งกัน ใช่ฮะเราไม่ควรจะทิ้งกัน เนี่ยดูดีทุกคน หน้าตาคล้ายๆมูลาดเป่าคุยเนาะ แต่สวยนะ ออกแนวจีนๆถือหน้าไม้ มาดูกันว่าเราจะทำ damage ไปเท่าไหร่ แต่คิดว่าไม่น่าเยอะมากนะ ห้าหมื่น สิบเอ็ดนาทีครึ่งนะห้าหมื่นรับ damage ก็ประมาณนี้แหละ อ่าโอเค item ก่อนแล้วแต่ตามสถานการณ์แล้วแต่ความถนัดเลย ครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับ Preyta ป่าในวันนี้นะจาก คุณเดียวจีนะขอมาให้เล่น Preyta ป่าวันนี้ก็จัดให้แล้วนะ ก็เป็นตัวที่ จะเรียกว่าไง damage แรงแต่อาจจะ เดาทางถูกนิดหน่อย skill มันนะแล้วก็ ถ้าขยับก็อาจจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาชาร์จ skill นะแต่ถ้ายืนดีๆผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะจ่าย damage แล้วก็ damage เป็น โดนแบบเป็น damage หมู่ด้วยค่อนข้างจะแรงเลย ถ้าอยู่ในมือคนช่ำๆนะอันนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเนี่ย Preyta นี่กลับมาเล่นก็รู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้เล่นดูขัดหูขัดตานะฮะ เดี๋ยวจะ หาเวลาเล่นเรื่อยๆนะตัวนี้มันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ โอเคแล้วก็พลังแฝงใช้ได้หลากหลายด้วย rune ก็เหมือนกันนะครับเป็น mage ที่ตีป้อมได้นะกดตีก็ตีตีตีเพราะส่วนมาก mage มันไม่ค่อยตีป้อมไวเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลย ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะเจอกันใหม่อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะฮะ